เราไม่มีแกนนำเรามีแต่แกนนอนทุกคนมีส่วนร่วมนะคะ เชิญเชิญค่ะลูก โอ้ นี่ลุงทองของเราเอาข้าวของเอาขนมอะไรมาให้เอาไปฝากไว้ใช่ไหมนกค่ะ อ่านะคะ ริบบิ้นนะคะเชิญเลยค่ะเชิญรับได้เลยนะ
ปทุมธานีมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงด้วยเรานี่แหละ ถ้าน้องๆเห็นด้วยครอบครัวเพื่อประชาชนคนไทยทั้งประเทศ และ น้องๆที่กำลังนั่งอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับท่านต่อไปนะครับ จะเอาพี่นิวก่อนหรือว่าน้องๆก่อน เอาพี่นิว
นะคะวันนี้เพราะเพราะเราเชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่ เอส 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 มาไลฟ์สดทางนี้ทีมงานติดตัวพี่ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะขออนุญาตให้ให้แนะนำตัวว่าเป็นใครมาจากไหนเป็นตำรวจมาจากกรุงเทพหรือว่าอยู่ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ
แต่วันแต่ไม่กี่วันที่ผ่านมาประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินขั้นร้ายแรงนี่ไม่ได้เป็นประกาศเพื่อดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยให้กับประชาชนแต่เป็นการประกาศเพื่อรักษาอำนาจของมันเท่านั้น
เรารวมตัวกันวันนี้ที่โปรไฟล์กี่รอบก็แล้วแต่เนี่ยตอนนี้คิดว่าเขาได้ยินไหม คิดว่าเขาได้ยินไหม และคิดว่าเขารู้ไหมว่าเราหมายถึง เอาปรบมือให้เขาหน่อย ไม่ใช่ว่าใครอะไรก็แล้วแต่นะคะท้ายที่สุดเนี่ยเรารู้สึก
การบอกให้ยกเลิกบอกไม่ให้มีศักดินามันไม่ได้เท่ากับว่ามีสถาบัน
ณตอนนี้มันไม่ใช่แค่
จดจำไว้ ไม่ทิ้งกัน เรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไปอีกครั้งครับพี่น้องครับ
ออกมานะคะในตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับคนงานนะคะยังไงเขาก็ไม่เห็นหัวเราขนาดเราเอาออกมาขนาดนี้ ศักดินา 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 ประชาราษฎร์ ประชาราษฎร์ ขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าของเพลงซึ่งเขามาอยู่เป็นกำลังใจให้เราตรงนี้เสียงปรบมือให้กับพี่